EP หนึเราได้อะไรจากเ c ต Bo ๊ k บ้างนะคะหลังจากที่เรามาเปิดโหมดเนี่ยเ,เราก็ไปดูกันได้นะคะปรับการประมวลผลรายได้ใหม่ค่ะอ๋อปรับการประมวลผลรายเพราะว่าเวลาเราลงคลิปซอนอะนะคะเวลาลงลงคลิปสมมติเรายอมให้ตัดระบบไปตอนนี้ ครเพื่อนจบคลิปเนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรกับเราบ้างน,นะน้องปอนเพราะว่าครูเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะอืมไม่มีนะคะยินดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นกําลังใจให้ครูนะคะแม่น,นี่แหละแล้วครูก็ไปลืมไปเปลี่ยนหมุดค่ะคลิปนั้นก็เลยหาย โฆษณนานก็เลยหายไปเลยไปปัดคลิปของเพื่อนนะคะไปปัดคลิปของเพื่อนเพราะโฆษณาจะไม่เข้านะคะโคจะโฆษณาจะไม่เข้าต้องไปสุดก่อนแล้วเราก็ค่อยเลิกนะคะถ้าเลิกแล้วเราก็ไม่เจอกันสิแม่น้องตันโยก็ไม่ต้องทําคลิปยาทีเพราะว่สิบห้าวินาทีแล้วไปกดจุดสามจุดนะคะว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่ถ้ามีประโยชน์คุณก็เขียนว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ <6. S 2> นะคะ ดีใจกับพี่สมยศใช่เขาว่าสุดยอดเลยวันนี้ขึ้นแบบเกือบสองเท่าเลยเไม่เฉยเพราะเวลาเธอกินมาม่าทีไรนะทำให้ครูเนี่ยนึกอยากจะเป็นลุกขึ้นไปต้นกินมาม่าเลยนะคะ <laughs> <laughs> อุ้ยไปสาวสาวินาทีห้าวนาทีเอา้าปุ๊บยังไม่ทนันเลยอ่าการเข้าถึงเราได้แล้วเออเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนะแต่เรียนครูก,ก็อยาก แม่น้องมีเพื่อนนะมีเพื่อนจับลูดค่าครูให้จบวัยเออนั่นแหละ,แล,ะแล้วลู้สู้ไปด้วยกันเพราะนั้นน้องพีน้องพรน,นะยายสีสู้ไปด้วยกันน้องมาอีกคนแล้วสิริวันนะคะเห็นไหมเราน้องพีครูกําลังพูดถึงเรื่องการดูคลิปนะคะเดี๋ยวพอคลิปภาพนิ่งเนี่ยครูย,ยังเข้าไปเลยนะไปลูดโฆษณา<พ>แล้วขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ผมวันนี้ก็เพราะเพื่อนๆครับขอบคุณจากใจอ่าสแสดงว่าน้องประดิรู้จักน้องสมยศค่ะกูอยากให้เป็นแบบปึ้งแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องสุพีตอนนี้เรากําลังปลอบใจน้องสุพีกับน้องปอยนะคะ <c oughs> ครูก็ถึงบอกว่าเฟซบุ o กเนี่ยก็ขอบคุณเฟซบุ o กนะคะที่สร้างระบบขึ้นมาเพื่อเราจะได้เปิดค่าการงงเห็นส่วนใครที่ <c oughs> เนี่ยเสียงแหบแล้ว ส่วนใครที่มีกุละอายากขอบคุณระบบ AI นะคะที่สร้างคนให้มีคุณธรรมโอเคอย่าลืมนะน้องคุณธรรมที่ Facebook สอนให้เราก็คือความซื่อสัตย์ค่ะเดี๋ยวค่อยมาร้องเพลงให้ฟังนะมาพูดก็น้อยอนะก็น้อยแต่ของน้องสมยศเนี่ยคนก็มาเข้าถึงเยอะนะคะ หรือว่าช่วงนี้ดูคลิปของเพื่อนให้จบสวัสดีค่ะน้องสังเวียนจันทโคน้องประจักษ์ค่าหลานอารีค่ะนะคะดูสีกันโอ้ยวันนี้เธอปังมากนะคะวันนี้สามีบอกว่าอังจะโฆษณาระบบ AI เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เขาตั้งวางแผนมาอย่างดีแล้วนะคะจับ เพื่อนก็จะได้คะแนนแล้ว AI ก็จะดูเราแล้วอ๋อเราเป็นคนที่ดูโฆษณาจริงจบแล้วเราก็ไปคลิกตัวใหญ่ถ้าเป็นพยศ่อนตอนสะสมนาทีหกหมื 60, นาทีกลับผ่านกดผ่านเกณฑ์มาแล้วยอดวิวตรงมุตรงนี้ผมยังไม่กดเพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะคะ,ะน้องสันติบอกสวัสดีครับผมน้องสันตินี่ผ่านแล้วใช่ไหมคะเพื่อนนะคะจะยาวสั้นนะ คสค่าโคเท่ากันค่ะค่าโคเท่ากันนะคะอ่าน้องสุพีบอกว่าไปเยี่ยมกันแล้วเออนะคะต้องเลิกเล่นหลอกเธอเล่นทำไมเธอไม่ต้องเลิกเธอก็ถ่ายไปตามภาษาของเธอนั่นแหละเธอไม่ต้องไปดูเลยว่าเหรียญจะได้เท่าไหร่แต่ขึ้นน่ะ แต่เหรียญขึ้นผมขย,ยันเกินไงครับเลยวันนี้เขาให้ผมพักผ่อนเลยครับเล่มเอาซะผมวาวุน่นภาพมาแทนหนึ่งคลิปนะคะคุณลบสิบคลิปคุณจะต้องหาภาพมาแทนสิบคลิปเป็นแบบ่าดูคลิปตัวเล็กให้จบไปคลิกคลิปตัวใหญ่ถ้าคลิปตัวใหญ่เป็นภาพนิ่งก็ต้องคลิกเข้าไปต้องคลิกเข้าไปในภาพนิ่งนะคะลวงพรค่ะนะคะ เราต้องอยู่ด้วยกันค่ะเราต้องอยู่ด้วยกันนะคะเราไม่ต้องทำคลิปยาวค่ะเราทำแค่หนึ่งจุดสักคลิปโฆษณาตัวเล็กจนจบไปคลิปโฆษณาตัวใหญ่นะคะหรือถ้าเป็นภาพนิ่งก็ต้องคลิกเข้าไปค่ะรู้ไหมคะว่าคะเขาก็มาศึกษาวิธีการดูโฆษณาแล้วค่ะนะคะถ้าเราดูเพื่อนแบบไหนก็จะได้แบบนั้นนะคะ แล้วก็เมื่อคุณสามารถสร้างรายได้แล้วก็จะมีโฆษณาเข้าในคลิปของคุณใช่ไหมคะอาถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกาเราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหมเราต้องขอบคุณนะความมีคุณธรรมและครูคิดว่านะถ้าเราดูคลิปให้เพื่อนจบเนี่ยครูไม่ทราบว่า เราเนี่ยจะได้การเข้าถึงด้วยหรือไม่อันนี้ครูก็ยกังนิ่งส่งไปสามคลิปสั้นห้าวินาทีพอเอาขี้เกียจไม่อยากทำและคุณครูหลวงน้องสมยศค่ะไม่รู้มีกี่คนนะคะตอนนี้ครูมองไม่เห็นนะคะครูมองไม่เห็นว่ามีคนดูกี่คนนะคะแล้วก็มาไลฟ์อาหารหมดเลยน่ารักมากถ่ายคลิปนี้ให้ครูดูหน่อยครูอยากเห็นกรงนกใกล้ๆค่ะนะคะ กูอยากเห็นโกงนกใกล้ๆนะคะและอะไรอีกและถ้าคุณใช้วิธีนี้โดยวิธีรูดปืด้ดรูดปื้ดจะเกิดอะไรขึ้นคะทางจะโฆษณาระบบ AI เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เขาตั้งวางแผนมาอย่างดีแล้วนะคะจานะแล้วไปคลิกนะคะไปคลิกโฆษณาตัวใหญ่นะคะซึ่งอาจจะมีตั้งแต่15บาวขนาดนั้นเอาแค่สั้นๆพอ เห็นไหมครูดเดี๋ยวนี้เอาแค่ห้าวินาทีคลิปรีวสิบเดี๋ยวมันจะปัดไปเป็นรียวค่ะสามเอ็ดสามสองสามสามนะคะถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งจุดสามศูนย์พอดีเนี่ยมันจะปัดไปเป็นรียวเพราะว่าหนึ่งนาทีสามสิบมันก็คือเก้าสิบหมดเจออะไรก็ถ่ายหมดนะคะใครจะดูไม่ดูไม่เป็นไรค่ะยายสีบอกว่าใครจะดูหรือไม่ดูไม่เป็นไรค่ะปกติจะไม่ค่อยเห็นนะเออรอบนี้เข้าไปปุ๊บเจอเลยค่ะ คำฉาขอขอบคุณมากครับครูว่ากันไปนะคะว่ากันไปแต่เราก็ต้องส่งให้ได้ครบวันละห้าก่อนหลังจากนั้นครูไม่ทําอีกเลยนะคะครูไม่ทําอีกเลยครูไม่ทาอีกเลย,เ,ลยเดี๋ยวนี้พอลงภาพน,นิ่งหรือลงอะไรปุ๊บก,การเข้าถึงไปดูสิคนมาคอมเมนต์ถึงสิทหรือเปล่าก็ไม่รู้ออมทาไปเลยนะคะของมีไรายได้นะคะ เพื่อนก็มีไรายได้เราก็ได้เปิดค่าการมองเห็นนะคะเวลาดูได้หมดทุกอย่างนะคะจับได้หมดทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับมือกับคนที่ซื่อสัตย์กับรัะะกบการตั้งค่านะคะคุณก็จะไม่รับการตั้งค่าแล้วก็ตอนนี้คนที่สร้างรายได้เพื่อนครูนี่แหละนั่งลบคลิปสิว่าคลิกภาพนิ่งเนี่ยครูยังคลิกเข้าไปเลยนะ เข้าไปดูให้เลยนะคะเข้าไปดูที่ภาพนิ่งในภาพนิ่งนั้นบางบางโคสเฟซบุ <c> ๊ก <oughs> นะคะที่สร้างระบบนะสร้างให้ AI นะคะดูพฤติกรรมบวันละสี่เนาะเพราะเราเราไม่ต้องไลฟ์สดแล้วใช่ไหมก็แค่สตอรี่สตอรี่ครูก็ส่งเป็นคลิปนะสตอรี่ครูก็ส่งคว e s ส์ลวดลายอินเดียเลนควส เออลดเหมือนกันแต่ของน้องสมยศนะเพิ่มขึ้นนะเอ,อ้ยายพูนซัพ์เก็บใบไ,ไม้ได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะผมจะเลิกเล่นแล้วเธอไม่ดูก็คือไม่ต้องดูเลยนะคะถ้าเราจะดูเราก็ต้องดูให้จบนะคะดูให้จบออมีความอดทนต่อไหมล้วครับเพื่อวันข้างหน้าครับใช่เพื่อคลิปปังเนี้ยเออ เผื่อคลิปปังใช่ไหมคนดูเป็นล้านโดนปิดกัน้นเล่นไปเถอะเราจะได้เป็นเพื่อนกันน้องพีนะเป็นแบบนั้นเอ๊ะปกติเราเคยดูของเขาคลิปยาวตั้งเกือบสี่เมตรแต่พอตอนหลังทำไมมีแค่ห้าวินาทีเออครูเขาต้ดดนเหตุกู โฆษณายาวนั่นแหละเป็นตัวที่ทําให้เพื่อน,นมีรายได้ถ้าเราไม่ดูโฆษณายาวเพื่อนก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลานั่งรอปะ,ปะ่าพูดมานานมากเลยเรื่องคุณ,ณธรรมสําหรับคนเป็นครีเอเตอร์นะคะอยากจะขอบคุณ Facebook นะคะจะากโฆษณา